สื่อนอกยกเจ้าชายฟาอิกรวยกว่าโรนัลโด้ถึง 15 เท่า สื่อดังจากต่างประเทศตีข่าวยกให้เจ้าชายฟาอิกแข้งของฉลามชลชลบุรี FC รองจ่าฝูงไทยลีกเป็นนักเตะที่รวยที่สุดในโลกมากกว่าคริสเตียโน่ โรนัลโด้ที่เพิ่งย้ายไปค้าแข้งรับค่าเหนื่อยมหาศาลกับทีมดังในลีกซาอุ หลังจากที่คริสเตียโน่ โรนัลโด้ได้ทำการเปิดตัวย้ายซบทีมดังจากแดนซาอุดิอาระเบียอย่างอัลนาเซอร์กลายเป็นแข้งที่ได้รับค่าเหนื่อยมหาศาลมากถึงปีละ 65 ล้านปอนด์คิดเป็นเงินไทยราว 2,600 ล้านบาทล่าสุด เดอะซัน สำนักข่าวชื่อดังของประเทศอังกฤษตีข่าวว่าคริสเตียโน่ โรนัลโดอดีตดาวเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเรอัลมาดริดที่ได้รับค่าจ้างสูงสุดในประวัติศาสตร์มากสูงถึงปีละ 65 ล้านปอนด์คิดเป็นเงินไทยราว 2,600 ล้านบาทจากทีมดังซาอุดิอาระเบียอย่างอัลนาเซอร์เมื่อรวมรายได้ทั้งปีที่สูงถึง 173 ล้านปอนด์คิดเป็นเงินไทยราว 7,000 ล้านบาทก็ยังเทียบไม่ได้กับฟาอิกเจฟฟี่โบเกีย สำหรับเจ้าชายขวัญใจสาวกฉลามชลเป็นบุตรของเจ้าชายเจฟฟี่โบเกียพระอนุชาองค์เล็กของสุลต่านฮัสนันโบเกียกษัตริย์ราชวงศ์บรูไนที่มีทรัพย์สินราว 1.3 หมื่นล้านปอนด์คาดว่ามากกว่าค่าตัวของโรนัลโด้ถึง 15 เท่า ทั้งนี้เจ้าชายฟาอิกเป็นอดีตแข้งเยาวชน AFC นิวเบอรี เซาท์แฮมป์ตัน เชลซี เลสเตอร์ซิตี้เริ่มเล่นอาชีพกับคลับสปอร์ตมาริติโมก่อนจะย้ายมาอยู่กับชลบุรีเมื่อเดือนธันวาคมปี 2021 โดยลงสนามไปทั้งหมดรวมทุกรายการ 22 นัด ยิงได้ 1 ประตู และทำไป 4 แอสซิสต์